สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดูงานรั้วนะครับ ความคืบหน้าของงานรั้วของเรานะครับ เดี๋ยวพามารับชมบรรยากาศครับ ตอนนี้ครับทีมงานก็ฉาบได้หลายแผงแล้วนะครับ สำหรับงานรั้วของเรานะครับ นี่ ฉาบมาแล้วนะครับ ถึงแผงนี้ละนะครับ ส่วนแผงถัดมานี้ช่างไก่ก็กำลังจับเสียมนะครับ จับเสียมยาวไปสุดเลยนะครับ อีกทีมงานอีก 3 คนก็ฉาบหน้าบ้านนะครับ วันนี้มา 4 คนนะครับ เป็นฤดูการทำนาปรังกันนะครับ พลพรรคก็หายไปทั้ง 4 คนเลยนะครับ ตอนนี้ช่างไก่ก็กำลังจับเสียมนะครับ จับเสียมเสา เป็นเสารั้วนะครับ จับเสียมเพื่อทำการฉาบนะ ฉาบเสา ฉาบคานนะครับ คานทับหลัง ตัวบนนะครับ ตัวล่างนะ พี่ไก่ก็จะมาจับเสียมอีกรอบนึงนะครับ จับเสียมเสร็จก็จะดึงออกนะครับ เดี๋ยวพามารับชมหน้าบ้านกัน หน้าบ้านเราก็เป็นรั้วนะครับ ยาว 18 เมตรนะครับ โซนหน้าบ้านก็จะเหลือไว้ทำประตูประมาณ 4 เมตรนะครับ ประมาณ 4 เมตร ช่างอาคมช่างพิรมก็กำลังฉาบกันนะครับ นี่ฉาบแผงแรก นี่ก็ผนังปูนฉาบของเรานะครับ นี่ช่างอาคมขึ้นแผงแรกแล้วนะครับ ต่อไปก็ขึ้นแผงที่ 2 นะครับ รั้วก็จะค่อนข้างที่จะโปร่งนะครับ ค่อนข้างที่จะโปร่งนะครับ จะมีเสาโชว์หน้าบ้านสองต้นนะครับ โซนนี้ก็จะโล่งเลยนะครับ คุณน้าท่านก็จะใช้สแตนเลสนะครับ ใส่สแตนเลส ช่องละ 2 เมตรเศษๆนะครับ 2 เมตร 15 17 เซนประมาณนี้นะครับ นี่เป็นหน้าแรกครับ ช่างพิรม นี่เป็น 2 บล็อกนะครับ นี่กำลังฉาบ อันนี้ก็ขึ้นแผงแรก ขึ้นแผงแรก ก็จะให้เสร็จเลยนะครับ เฮาแล้วแผงในแล้ว มื้ออื่นเฮาเข้าในเลยพี่ ครับ เข้าในอันฉาบตามดากหัวหน้าไก่ไหม มาดู 3 แผงแรกครับ ช่างอาคมและช่างพิลม และก็ช่างบอยทำเสร็จไปแล้วนะครับ เหลือเฉพาะคานทับหลังแล้วก็เสานะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ นี่เป็นรายละเอียดงานฉาบปูนผนังรั้วนะครับ ก็จะเหลือคานทับหลัง คานทับหลังแล้วก็เสานะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศงานก่อสร้างรั้วบ้านนะครับ ฝากผลงานไปด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าท่านต้องการติดต่อ เราก็ทักแชทมาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานรั้วและงานก่อสร้างบ้านพักอาศัยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ